สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า มีคำถามจากเพื่อนๆถามเข้ามาว่า เราควรจะปลูกต้นไม้ในฤดูไหนช่วงไหนดีที่สุด ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะครับผมว่าการปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าเราปลูกหน้าฝนเนี่ย มันก็ทำให้ต้นแข็งแรงและโตเร็ว ก็หลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็คือคำตอบมันก็คือฤดูฝนนี่แหละ และทำไมฤดูฝน มันถึงเป็นฤดูที่น่าปลูก อย่างแรกก็คือเราไม่ต้องรดน้ำบ่อย ตอนที่เราปลูกไปถ้ามีฝนตกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลย แล้วถ้ามันฝนมันขาดช่วงเราก็รดเป็นบางเวลาถ้าฝนตกวันไหนเราก็ไม่รดน้ำในฤดูฝนนั่นคือเรื่องง่ายในการปลูกในฤดูฝน และอย่างที่สองเหตุผลที่สองก็คือเวลาที่ฝนมันตกจากท้องฟ้าลงมาเนี่ย ไอ้เม็ดฝนเนี่ยมันจะผ่านชั้นบรรยากาศมาเพราะนั้นมันก็จะนำพาเอาสารเคมีแล้วก็ธาตุอาหารบางชนิดเนี่ยร่วงลงมาพร้อมกับเม็ดฝนด้วย ธาตุอาหารนั้นก็ได้แก่ แคลเซียมไนเตรตซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นพวกไฮโดรเจนไนโตรเจนแคลเซียมอะไรต่างๆเนี่ยแต่เวลาที่มันก่อนที่มันจะมาลงพื้นเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็ตกลงถึงพื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแคลเซียมไนเตรต ไอแคลเซียมไนเตรตเนี่ยมันจะเป็นธาตุอาหารอย่างดีสำหรับต้นไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่หรือแม้กระทั่งต้นหญ้าเนี่ยมันจะเติบโตพอฝนตกลงมาเราจะสังเกตเห็นไหมครับผมหญ้าเนี่ยโอ้โหเริ่มเขียวแล้วงอก เมล็ดก็งอกขึ้นแล้วก็ยืดตัวสูงขึ้น ไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ยก็จะแตกใบอ่อนแตกกิ่งใหม่เต็มไปหมดเลย ทุกอย่างมันจะเขียวหลังฝนตก นั่นก็คือประโยชน์ของน้ำฝน คือน้ำฝนเนี่ยเวลามันตกลงมาเนี่ยมันนำเอาสารเคมีที่เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยอยู่ลงมาเนี่ยเป็นจำนวนมาก มันก็เลยทำให้ต้นไม้แข็งแรงและโตเร็วและเจริญงอกงามในช่วงหลังฝนตก นั่นคือประโยชน์ในการปลูกพืชในฤดูฝน แล้วเพื่อนๆบางท่านถามว่าแล้วฤดูอื่นแล้วมันปลูกได้ไหมฤดูอื่นก็ปลูกได้แต่เราต้องมีน้ำที่จะรดมัน ก็คือว่าไอ้ช่วงเวลา1 เดือนแรกที่เราปลูกพืชลงไปเนี่ยเราต้องมีน้ำให้มันอย่าให้ดินมันแห้งช่วงปลูกพืชไอ้พืชที่ปลูกไปใหม่เนี่ยต้องการน้ำทุกวัน หรือไม่อย่างน้อยก็ต้องมีความชื้นอยู่เราอาจจะ3 วันลด2 วันลดนี่ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือลดทุกวันได้ก็ดี ลดวันละหน่อยนะคืออย่าให้หน้าดินมันแห้ง เพราะว่า เวลาพืชที่ลงดินไปใหม่ๆเนี่ย เขาต้องการน้ำ ในการที่จะสร้างรากใหม่สร้างใบอ่อน ถึงแม้ธาตุอาหารจะไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีน้ำเขาอยู่ได้เพราะฉะนั้น การปลูกพืชในฤดูแล้งหรือฤดูหนาวเนี่ยถ้าเรามีน้ำเนี่ยก็หมดกังวล นะครับผมสามารถปลูกได้ แล้วมันจะเจริญเติบโตดีเหมือนฤดูฝนไหมก็ไม่ถึงกับดีเท่ากับฤดูฝน แต่ก็ไม่ทำให้ต้นไม้ตายนะครับผม คือการปลูกต้นไม้ตายเนี่ย มันก็สาเหตุหนึ่งมาจากกิ่งพันธุ์มาจากการให้น้ำก็มีอยู่2อย่างนะครับผม อย่างอื่นไม่มีเลยสาเหตุอย่างอื่นไม่มีเลยนะครับผมยกเว้นก็คือสาเหตุสำคัญคือว่าถ้ากิ่งพันธุ์มันถึงจะไม่แข็งแรงมากแต่ก็ถ้าลงดินไปแล้วมีน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยต้นไม้นั้นอาจจะรอดนะครับผม แล้วเราจะไม่ให้มันโดนแสงแดดจัดๆเนี่ยเราก็เอาทำเป็นบังแสงให้มันหน่อยทำหลังคาให้มันหน่อย เอาไปสแลมตาข่ายอะไรไปบังแสงให้มันหน่อยสำหรับต้นไม้ที่มันไม่ค่อยแข็งแรงมากนะครับผม ก็ทำได้ทำอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับผมแล้วน้ำ ที่เราให้ในฤดูแล้งเนี่ยถ้ามันมาจากแหล่งน้ำที่อยู่เป็นสาธารณะเช่นมาจากแม่น้ำมาจากคลองเนี่ย คือจะเป็นแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยมันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำฝน ก็คือมันมีธาตุอาหารอยู่มากพอสมควรถึงแม้จะไม่เท่ากับน้ำฝนแต่ก็มีธาตุอาหารเยอะอยู่ ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ถ้าเป็นน้ำที่มาจากแหล่งน้ำบาดาล น้ำใต้ดินเนี่ย มันจะมีธาตุอาหารน้อยหน่อยเพราะว่าน้ำที่ลึกลงไปใต้ดินเนี่ยมันผ่านการกรองจากชั้นหินแล้วเราถึงจะดูดขึ้นมาเพราะฉะนั้นสารอาหารธาตุอาหารบางอย่างเนี่ยมันจะถูกกรองทิ้งไปหมดเพราะฉะนั้น บางครั้งมันแทบจะไม่มีธาตุอาหารเลยหรือบางครั้ง ไอ้น้ำใต้ดินเนี่ยมันก็มีความเป็นกรดมีความเป็นด่างเยอะมีความเป็นกรดเยอะซึ่งมันจะไม่เหมาะกับพืช แล้วอาจจะมีหินปูนนะครับผมหินปูนที่มันถูก ถ้าพื้นที่ไหนน้ำใต้ดินเนี่ยอยู่ในชั้นหินปูนมันก็จะมีผงหินปูนตะกอนหินปูนติดขึ้นมาด้วย นี่ก็คือ คุณสมบัติของน้ำที่มันแตกต่างกันนะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีเรามีน้ำแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ไปนะครับผมถ้าวิธีแก้น้ำที่มันน้ำบาดาลที่ดูดขึ้นมาแล้วคุณสมบัติมันไม่เหมาะสมเนี่ยวิธีแก้ก็คือเราดูดแล้วมาพักไว้ที่บ่อหรือสระ พักแล้วไว้สักให้มันตกตะกอนให้มันได้อากาศจากข้างบนก่อน จากพื้นดินเนี่ยให้มันได้อากาศแล้วมันก็จะเหมาะที่จะไปรดน้ำมันก็จะช่วยได้ถ้าเราสูบมาพักเอาไว้ก่อนนะครับผมนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องน้ำบาดาล นั้นสรุปได้เลยนะครับผมว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยในหน้าฝนดีที่สุดนะครับผมหนึ่งช่วยประหยัดแรงในการรดน้ำสองมันมีธาตุอาหารที่พืชต้องการเยอะในน้ำฝนมันก็จะทำให้พืชโตเร็วและก็แข็งแรงแต่ถามปลูกหน้าแล้งได้ไหมปลูกได้นะครับผมเพราะว่า ความสะดวกของเราเนี่ยบางครั้งมันเลือกไม่ได้ เรามีต้นไม้ในฤดูแล้งเราว่างในฤดูแล้งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงนี้นะครับผมช่วงสงกรานต์เนี่ยเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยวางแผนเลยว่าจะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์แล้วก็สั่งพันไม้แล้วก็จะไปปลูกต้นไม้ที่บ้าน เพราะช่วงนี้ผมขายต้นไม้ได้เยอะนั่นก็คือสิ่งที่เป็นจุดสังเกตได้ว่าเพื่อนๆเตรียมตัวละบางคนเนี่ยคิดที่จะทำเกษตรเอาละลองทดลองเอาไปปลูกบ้างหรือบางคนจะเริ่มต้นแบบปลูกเยอะๆเลยก็จะปลูกในช่วงนี้แหละช่วงที่กลับบ้านในช่วงสงกรานต์ นะครับผมเพราะนั้นเวลาเราเลือกไม่ได้ถามปลูกหน้าแล้งได้ไหมคือปลูกได้แต่ต้องมีน้ำนะครับผมเพราะน้ำคือหัวใจหลักในการทำเกษตรถ้าไม่มีน้ำอย่าทำเกษตรนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมถ้าไม่มีน้ำอย่าทำเกษตรทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยเราปลูกพืชรอน้ำฝนเนี่ยเท่ากับเราเสี่ยงดวง ฝนบางครั้งมันขาดช่วง ไม่ตกเป็นเดือนๆเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกแบบรอน้ำฝนเนี่ยเท่ากับเหมือนคนทำเชิงเดี่ยวนี่แหละ ปลูกแบบเสี่ยงดวงปีไหนฝนดี มันก็ได้ผลผลิตดีถ้าปีไหนฝนแล้ง ฝนไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยผลผลิตก็เสียหายนั่นคือการปลูกพืชแบบเสี่ยงดวง ถ้าตกดีตกพอสมควร มันก็ดีแล้วถ้าตกเยอะอีก ก็เป็นสาเหตุอีกเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลได้ผลผลิตไม่ดีมันก็เกิดภัยน้ำท่วมอีก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเราจะทำเกษตรได้แบบ มั่นคงเลยเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองถ้าไม่มีแหล่งน้ำอย่าคิดมาทำเกษตรเพราะฉะนั้น ยังไงก็ต้องมีน้ำการลงทุนที่เยอะที่สุดของคนทำเกษตรก็คือในยุคนี้นะครับผมทำเกษตรแบบยุคใหม่เนี่ยทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้ผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องอาศัยน้ำเท่านั้นเพราะว่าในฤดูแล้งเนี่ยเราสามารถทำผลผลิตได้ ถ้าเรามีน้ำนะครับผมพืชบางชนิดเนี่ยมันออกผลผลิตทั้งปีถ้าเรามีน้ำให้มันเนี่ยมันก็ออกผลผลิตให้เรานะครับผมเพราะฉะนั้น เรื่องสำคัญของคนทำเกษตรก็คือน้ำนะครับผมและตอนนี้นะครับผมบรรยากาศท้องฟ้าหรือสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยตอนนี้มันโกลาหลไปหมด วันนี้ผมใส่เสื้อกันหนาว นะครับผมใส่เสื้อแขนยาวซึ่งหนาหน่อยกันหนาวเพราะอากาศมันเย็นขึ้นเหมือนฤดูหนาวเลย ผมตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำความได้ผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละ ฤดูร้อนเดือนเมษาอากาศที่เราคิดว่ามันน่าจะ40องศาอะไรเงี้ยแต่ปีนี้กลับไม่ใช่ อากาศสภาพอากาศมันแปรปรวน มันกลายเป็นลมหนาวบางพื้นที่มีฝนตกเหมาะที่จะปลูกต้นไม้ด้วยในฤดูแล้งเหมาะที่จะปลูกต้นไม้ไปอีก บางคนคิดว่าจะปลูกต้นไม้เนี่ยเดือนพฤษภามิถุนาตอนนี้มันแน่ไม่แน่ใจเลยเอ๊ะฉันปลูกตอนนี้ดีหรือเปล่านะครับผมสาเหตุที่อากาศสภาพอากาศแปรปรวนก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมก็เกิดมาจากภาวะโลกร้อนทำให้สภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยมันแปรเปลี่ยนนะครับผมถ้ามีคนพูดว่า ประเทศไทยจะมีหิมะตกเนี่ย ตอนนี้ผมว่าผมมีความเชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องหิมะตกในประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผม เนื่องจากสภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้อากาศแปรปรวนกันหมดซึ่งคนทำเกษตรเนี่ยมันก็ต้องได้รับผลกระทบนะครับผมการออกดอกออกผลของพืชเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ผลผลิตที่เราต้องการเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนไปถ้ามันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีฝนตกเยอะขึ้นเนี่ยอันนี้มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าตกจนท่วมเลย อันนี้มันก็เป็นเรื่องไม่ดีเหมือนกันนะครับผม เพราะนั้นสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับผม ปลูกพืช ควรปลูกในฤดูฝนถามว่า แล้วถ้าไม่ปลูกในฤดูฝนได้ไหมได้ครับผม ไม่มีปัญหาถ้าเรามีน้ำนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปและสาระแบบนี้ก็ ช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ